สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี แฟนคลับแฟนช่องบาลักกี้สองห้าหกห้าทุกทุกท่านทุกทุกคนนะครับผม มื้อนี้นะครับผมก็ผมว่าพอกันคือเก่านะครับกับแนวทางตัวเลข มื้อนี้กับวันที่ ยี่สิบเอ็ดนะครับวันที่ยี่สิบเอ็ดเดือน มีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นแนวทางของลาวพัฒนานะครับ งวดประจำมื้อนี้นะครับงวดมื้อนี้นะครับ มาสายแน่นะครับผมมาสายแน่นะครับผมแต่ว่าก็มาคือเอานะครับผม เอาละครับก่อนจะขอเบิ่งแนวทางตัวเลขของงวด นี่นะครับผม ไปเบิ่ง แนวทางสรุปของงวดที่ผ่านมาก่อนนะครับ มาเบิ่งแนวทางสรุปของงวด ที่ผ่านมานะครับของวันที่สิบเก้านะครับผมเพื่อเป็นแนวทางของงวด นี่นะครับผม งวดที่แล้วเลขที่ออกนะครับ เจ็ดห้าสามหนึ่งหกสี่ เจ็ดห้าสามหนึ่งหกสี่ สามตัวบนออกหนึ่งหกสี่ สองตัวล่างออกสามหนึ่งนะครับส่วนทางสปปลาวนะครับออกเจ็ดห้านะครับเจ็ดห้าทางอุบลนะครับ ทางอุบลทางสปปลาวนะครับใส่ เลข หกตัวหนานะครับผม เป็นเลขกลางนะครับ มีคนโชว์คนมาแล้วพี่น้องมีคนโชว์คนมาในบ่ครับสำหรับงวดที่ผ่านมานะครับผม ส่วนแอดเองก็ ให้ตัวเลขแนวทางหลุดไปนะครับจับคู่ให้หลุดนะครับผมแต่ว่าเลขในตารางนี่ครับ เลขในตารางนี่เข้าที่ สามตัวนะครับเข้าที่สามตัวบนนะครับผม หนึ่งหกสี่นะครับ เข้าสามตัวบนนะครับในตารางนะครับผม ถ้าไปจับเองนะครับก็คงจะโชคดีนะครับผม ส่วน ตัวรูดนะครับตัวตัวเน้นเลยกับตัวเด่นนะครับเลขเด่นกับ หลุดไปนะครับ เลขเด่นหลุดไปนะครับผม เจาะตัวเจาะกับ หลุดนะครับตัวเจาะเนี่ยก็หลุดนะครับผม แต่ว่าลักลอยนะครับลักลอยวันนี้เข่านะครับเข่าที่หนึ่งนะครับหนึ่งสองหนึ่งสองแปดนะครับเข่าที่หนึ่งนะครับผม เข้าที่หนึ่งนะครับ เข้าที่หนึ่งนะครับหลักร้อย แต่ประกบคู่รุดนะครับผม เอาละครับ ก็ต้องขอโทษขออภัย เอฟ ซี นะครับผมจับคู่ให้พวกเขานะครับงวดที่สามแล้วนะครับพี่น้อง งวดที่สองนะครับ งวดที่สองที่หลุดไปนะครับผมมาเบิ่งงวดที่สามมื้อนี้นะครับ มาเบิ่งมื้อนี้นะครับผมว่าสิ เข้าหรือสิ เดินต่อหรือสิ หลุดต่อนะครับผม ไปเบิ่งกันเลยครับ อ่าพี่น้องมาเบิ่งกันต่อครับสำหรับลาวพัฒนางวดวันที่ยี่สิบเอ็ดเดือนสามปีหกแปดนะครับของมื้อนี้นะครับผม พี่น้องเข้ามาแล้วก็ อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ให้แน่นะครับเพื่อเป็นกำลังแรงใจนะครับผมจะได้มี กำลังใจเฮ็ดคลิปต่อไปนะครับ สำหรับ ท่านที่ชอบแนวทางตัวเลขนะครับก็อย่าลืมกดติดตามไว้เลยนะครับกดติดตามแล้วก็กดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับถึงเลขจะบ่เข้าในพี่น้องกันนำไป เปรียบเทียบกับอาจารย์ท่านอื่นได้นะครับผม จับคู่ให้อาจจะหลุดนะครับแต่ว่าเลขในตารางนี่ก็ แม่นพอสมควรนะครับผมเอามาเบิ่งกันต่อนะครับ สำหรับลาวพัฒนางวดประจำวันที่ยี่สิบเอ็ดนี้นะครับผมเลขในตารางนะครับเลขในตารางก็มีห้า หก เจ็ด เก้า สี่ หนึ่ง สองนะครับห้า หก เจ็ด เก้า สี่ หนึ่ง สองนะครับผม ส่วนตัวไอ้ส่วนตัวเน้นนะครับส่วนตัวเน้นก็มี หก เจ็ด เก้า สี่ สองนะครับหก เจ็ด เก้า สี่ สองนะครับ อันนี้ ตัวเน้นนะครับ ที่คิดว่าจากโควิดนะครับผม สำหรับตัวรูดนะครับ ตัวรูด ก็มีสี่กับห้านะครับ สี่กับห้า เน้นที่สี่นะครับผมเน้นที่สี่ด้วยพี่น้อง สำหรับ ตัวเจาะนะครับตัวเจาะก็มีสี่ เจ็ด ห้า เจ็ด หนึ่ง สี่ สอง สี่ หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง เก้า สี่ หนึ่ง เจ็ด เก้านะครับ อันนี้เลข จับคู่นะครับส่วนตัวเน้นนะครับผมคู่เน้นนะครับก็คือสี่ เจ็ด หนึ่ง สี่ หนึ่ง เจ็ด สี่ เก้าแล้วก็เจ็ด เก้านะครับ ส่วนตัวกันนะครับก็มีหก เจ็ด หก เก้า เจ็ด สามนะครับเอาไปมักตัวใดก็เลือกจับคู่ เลือก ซื้อเลือกหากันได้นะครับผม ส่วนตัว ในตารางนะครับส่วนตัวเลขในตารางนะครับไผมักก็ จับคู่กันเองได้นะครับผม ถ้ามักตัวใดก็จับคู่กันเองได้นะครับ ที่นอกเหนือจากที่แอดจับให้นะครับผม แต่ว่างวดนี่ก็เลขในตารางก็คงจะบ่พลาดนะครับคงจะเดินต่อนะครับผม มาเบิ่งหลักร้อยกันครับหลักร้อยงวดนี้นะครับผมหลักร้อยงวดนี้ก็ มีหกเจ็ดเก้านะครับหกเจ็ดเก้าเน้นที่เจ็ดนะครับ เน้นที่เจ็ดนะครับ งวดที่แล้วเน้นผิดตัวนะครับผม เน้นสองออกหนึ่งนะครับงวดนี้เน้นเจ็ดนะครับ ส่วน สามตัวนะครับประกบคู่ได้เจ็ด สี่เก้าเจ็ดเก้าหนึ่ง หกสี่เก้าหกเก้าหนึ่งนะครับ สี่ตัว มีหางหนึ่งนะครับเด้อมีหางหนึ่ง ก็สี่เจ็ดหนึ่งเก้านะครับเอาไพ่มักตัวใดก็ เลือกหาเลือกซื้อได้นะครับผม ซื้อเลือกหาได้นะครับ แอปหน้าจอไว้เลยครับพี่น้อง สำหรับ งวดนี้ก็คงจะ บ่พลาดนะครับคงจะบ่พลาดกันนะครับผมคงจะ ได้รับโชคกันอยู่เนาะครับมื้อนี้เนาะ อ่ะไปเบิ่ง เลขตัวนี้นะครับ ตัวที่คิดว่าน่าจะเข้าวินนะครับผมที่แอดมักสุดๆนะครับ สี่เจ็ดนะครับผม สี่เจ็ด แล้วก็หนึ่งเจ็ดนะครับ นะสองคู่นี้นะครับผม คิดว่านะครับคิดว่าน่าจะเข้าวินนะครับผม อ่าไป มักทุนหน่อยหอยหน่อยนะครับผมก็ สี่กับเจ็ดหนึ่งกับเจ็ดเนี่ยครับ จัดได้นะครับผม อ่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ให้ทุกคนใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับตัวเลขมีเขามีหลุดได้พี่น้องตัวเลขมีเขามีหลุดนะครับ ก็ ก่อนจะลงทุนนะครับก็คิดจะหลายนะครับผมนำไปเปรียบเทียบหลายๆอาจารย์ก็ได้นะครับ แอดกับบุหัวเลขเซียวแต่ได้นะครับผมก็ทำขึ้นมาเพื่อเป็นแนวทางให้กับ เอฟ ซี เท่านั้นนะครับผมไปมักจัดขัดพานนะครับ บ่มักกับเบิ่งเพื่อความบันเทิงนะครับผม อ่าสุดท้ายท้ายสุดนี่ก็ขอให้พี่น้องทุกท่านทุกคนนะครับโชคหมานร่ำรวยถูกหวยนำกันนะครับปังๆเฮงๆกันนะครับ อย่าเจ็บอย่าจนนะครับจนมีเงินมีทองใส่ตลอดปีและตลอดไปนะครับเงินไหลกองทองไหลเข้ากระเป๋าตุงทุกๆท่านครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ คลิปหน้าพบกันใหม่สวัสดีครับ